สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เราจะมา ทดสอบการ ตอนกิ่ง สละกันนะครับ ผมก็ หาคลิปใน YouTube แล้ว ไม่มีครับว่าจะมีการสอนวิธีการทำแบบนี้ อันนี้ผมก็ มามั่วๆเอา มามั่วๆเอาพอดีผมติดตามเพจ ของ อะไรนะ คนที่ผม ติดตามอยู่คนหนึ่ง ผมก็เลย ลองทำดู ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า นะแล้วก็เอาถุงอันนี้มาก็ไม่รู้หรอกวิธีการที่เขา เริ่มใส่มันใส่กันยังไง เนาะ เพราะมันมีหนามเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเราขออนุญาตแต่งกิ่งก่อนนะ โอเคครับ ตอนแรกเราจะทำการตอนกิ่งนี้นะ แต่มันตอนไม่ได้ เพราะว่าไอ้ถุงพลาสติกที่เราไม่ใช่สิ แก้ว น้ำ20 บาท ตามท้องตลาดเนี่ยนะที่เราซื้อมามัน มีความเล็ก เล็กกว่า อันเนี้ยก็เป็นลูกของ ต้นนี้คือต้นแม่ต้นนี้คือต้นลูกอันนี้คือต้นลูก มันโตหมดแล้ว มันไม่สามารถทำได้แป๊บนึงนะครับ มันไม่สามารถทำได้เพราะว่า มันเล็กเกินไปแล้วนี่ อยู่ประมาณปีกว่าๆน่าจะปีกว่าๆนะ เพราะว่าไม่ค่อยโตแต่ว่าใน ปีกว่าๆเนี่ยมันมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ดอกมันที่จะเป็นแบบนี้ที่จะเป็นแบบนี้อันนี้กำลังจะบานอันนี้กำลังออกมา ซึ่งช่วงหน้าฝนที่ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะมันเจอแล้งมาก มันไม่สามารถ มีลูกได้ก็ตัดทิ้งกันเยอะนะเนี่ยเพราะว่าเราปล่อยธรรมชาติ โอเคครับไม่มีน้ำจิ้มเราจะมาทำต้นนี้กันแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าพูดเยอะเดี๋ยวก็แบบ ส่วนมากก็ ไม่ค่อยมีใครสนใจอยู่แล้วเนาะเรื่องการเกษตรเนาะอันนี้เรา ทำสำหรับคนที่อยากรู้ คนที่ไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรครับติดตามชมก็ได้ไม่ว่ากัน อันไหนที่ทำผิดอันไหนที่ทำถูกก็มาแบบ แชร์ประสบการณ์กัน มาคอมเมนต์ว่าติชมได้นะแนะนำได้ โอเคครับผมเราจะมาทำต้นนี้กัน เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ มาครอบไว้อย่างนี้ป่ะ ครอบไว้อย่างนี้ โอ้ย มีหนามเยอะนะครับมีหนามเยอะ ถ้าจะทำก็ต้องระวังระวังหน่อย เห็นเขา ทำแบบนี้ แล้วก็เอาเชือกผูก เราต้องตัดเชือกก่อนใช่ไหม เชือกก็จะประมาณนี้ ต่อเชือกเข้าไปก่อน เชือกมันต้องมาอยู่ตรงนี้ <laughs> มือสมัครเล่นครับพี่น้องครับ ต้องเอาหนามมันออกก่อน ทำยากนะ ก็ไม่แปลกเลยเนาะที่ว่าเขาจะขายต้นละ400 ถึง 500กันนะ เพราะว่ามันทำยากไงแต่ก็ประมาณปี2 ปี ก็จะมีลูกแล้ว มันก็แบบ เข้าใจ เลย ก็เหมือนพวกผลไม้อย่างอื่นเนาะพวกทุเรียนเนาะ ก็ทำยากเหมือนกัน หนามปักตูด หนามเยอะครับใครที่แบบ จะทำก็ต้องแบบ ใส่ถุงมือให้มันดีๆ เขาทำประมาณนี้ ก็จะมีดินใส่ แล้วก็จะมีดินใส่ขอโทษนะครับ เราขออนุญาตเอาดินใส่ก่อน โอเคครับใส่ดินแล้ว ช่วงทดลองเนาะ เราก็จะ ผูกเชือกเลย ไม่ต้องแน่นเท่าไหร่มั้ง ก็แค่ให้รากมันชอนไชเข้ามาในนี้ เห็นเขาทำอย่างนี้กันนะ ก็ไม่รู้ว่าของเราจะได้ผลหรือเปล่าเสร็จแล้วครับหนึ่งต้น จะเป็นต้นตัวเมีย 100% ราคาประมาณ450 บาท แต่ถ้าเป็นเพาะเมล็ดอะ ก็จะประมาณ20 บาท 30 บาทต่อต้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กับ ชาวเกษตรผสมผสานอย่างเรานะ ขอบคุณครับ